กฐินทานกับงานบุญยิ่งใหญ่แห่งปี ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงรอบอุโบสถ วัดแรกในจังหวัดชัยนาท ขอเชิญร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคี ถวายผ้าไตรบริวารกฐิน และเที่ยวงานลอยกระทงรอบอุโบสถ ณ วัดวังเคียน ตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ 25 วันอาทิตย์ที่ 26 และวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำ วันขึ้น 14 ค่ำ และวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 13 นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี เวลา 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น งานในภาคกลางคืน ชมภาพยนตร์จากทีมงาน พอเพียงโฮมเธียเตอร์ วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา แห่ผ้ากฐินรอบอุโบสถ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุและสามเณร เวลา 12 นาฬิกา ถวายผ้ากฐินสามัคคี งานในภาคกลางคืน ชมภาพยนตร์จากทีมงาน พอเพียงโฮมเธียเตอร์
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภา เดือน 12 น้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงรอบอุโบสถ และงานในภาคกลางคืน
รอบนี้แซมบ้า
สนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะพี่น้องผองเพื่อนมิวสิก
มันขาดแคลนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟ ถึงตอนดับไฟควันใจแล้วไม่ต้องระแวง ถ้าพี่ก้าวกายร่วงเกิน เชิญให้น้องแช่ง ความรักรุนแรงน้ำมันแพงได้ดับไฟคุยกัน สาวโสดขอเสียงหน่อยจ้า
ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพละ 10,000 บาท รับผ้าไตร1ไตร พระแม่โพสพความสูง 12 นิ้วจำนวน1องค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพละ 2,566 บาท รับผ้าไตร1ไตร พระแม่โพสพความสูง 5 นิ้วจำนวน1องค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพละ 999 บาท รับผ้าไตร1ไตร พระแม่โพสพขนาดห้อยคอ เหนือสามกษัตริย์จำนวน1องค์ ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน และเป็นเจ้าภาพโรงทาน โทร 0996783439 ติดต่อจองพื้นที่ร้านค้าภายในงาน ติดต่อลุงอ้วน โทร 0988208369 อย่าลืมและอย่าพลาดกฐินทานกับงานบุญยิ่งใหญ่แห่งปี ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงรอบอุโบสถ วัดแรกในจังหวัดชัยนาทในวันเสาร์ที่ 25 วันอาทิตย์ที่ 26 และวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ขอเชิญร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคี ถวายผ้าไตรบริวารกฐิน และเที่ยวงานลอยกระทงรอบอุโบสถณวัดวังเคียน ตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอย